Temkoot สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Temkoot นะคะ วันนี้หนูจะมาปกปิดวีรกรรมของ Cello จากคลิปที่แล้วนะคะ ซึ่ง Cello โยนไม้มาให้หนูแล้วนะคะ และหนูก็ craft แล้วค่ะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ยังไม่ได้
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ
craft เลยค่ะ
หนูจะมาเล่น Minecraft กับ Temkoot ค่ะ เดี๋ยวหนูก็จะต้องไปตัดไม้นะคะ
หนูก็ craft ไม้ได้เป็น เอ่ย หนูก็ craft ไม้เสร็จแล้วค่ะหนูก็จะมา
แล้วไปตกปลาดีกว่าแล้วไปตก
วางพื้นเลยค่ะ วางไปเลยนะคะ กระจกหายด้วยหอย
เดี๋ยวเราจะไปหากระจก
เฮ้ย Cello เอ้ยให้ตายสิบ้านโอเคค่ะ ตอนไฟก็หายอ๋อไม่หายไม่หาย โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ หนูก็ปิดวีรกรรมของ Cello เสร็จเป็นอันที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมาวันนี้หนูก็จะมาสร้างรั้วด้วยค่ะ โอเคค่ะ
กินอาหารอะไรดีนะมีให้เลือกตั้งหลายอย่าง
รั้ว
ปลาทูหรือว่าหนังสเต็กไม่ใช่เนื้อสเต็กหรือว่าไก่ทอด
โอเค
ไก่ดีกว่านานๆทีจะตกปลาได้เทมีไม้ไหมอ่ะ
ไม่มีแล้ว หมดแล้ว
ถ้านั้นเราขอเราใช้อันนี้ได้ไหมหนึ่งอันหนึ่งอันหนึ่งอันได้ไหมได้ไหมได้ไหม
อะไรอ่ะ ก็ได้ใช้ได้แล้วแต่เลยของที่คุณหามา โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ ก็ดูแลใกล้ค่ำนะคะ ท้องฟ้าสวยงามค่ะ
อย่าแย่งอาหารหนึ่ง โอ้ย
กินเลยนะ นิดเดียว
อุตส่าห์ฆ่าไก่
เดี๋ยวเห็นจะให้เนื้อ หมูที่เอ็มฆ่ามา
เอาเนื้อหมูมา เดี๋ยวเราจะตีมือป้านะ
เตะสิ อันด้วยมือเปล่าเอาไหม เอาไหม
ทำเองก็ได้
น่ะมีอยู่ในเตาเผายังไม่ได้ใส่อะไรให้นะ
หมูหมูหมูเราจะกินหมู
ไม่ได้กินหมูมานานใช่ไหมล่ะ เห็นไหม
นี่ใครอยากเห็นโลกกินหมูว่าง
ไปดีกว่า อ่ะฉัน
ใครอยากเห็นโลก
นอนแล้วนะหอยรีบมานอนแล้ว
ไปกินก็ได้
โอเคค่ะเช้าแล้วนะคะ ว้าวน้องหมูเพียบ
จริงเหรอ
อย่าเพิ่งไปค่ะ โอเคค่ะเช้าแล้วนะคะหนูก็จะมา
แล้วแต่ฤดูกาล ไอ้อย่าชี้
ไม่ก็จะวางรั้ว
ก็บอกดีๆก็ได้
ก็ไม่นึกว่ามันจะโดนอ่ะตอนนี้นะคะหนูก็จะวางรั้วรอบบ้านแล้วนะคะ
มาขึ้นมา
โอ้ยลัน
เราคิดว่า
ไม่นะ
ค่ะ
โอเคค่ะหนูก็จะวางรั้ว แบบ speed
โอ้ยนะจี๊
อ้าวยังไม่ทัน speed เลยค่ะรั้วหมดค่ะจบกันเลยค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ
มาจะตัด
น้องหมูสวัสดี
ลันมามาจะตัดไม้ลูก
ลันลันมา skeleton สู้
ไปฆ่ามันเลย ฆ่ามัน
โอ้
ฆ่ามันหน่อย
รอดแล้วนะคะหนูฆ่าเป็นอันเรียบร้อยค่ะ อุ้ยแกะดำ
แกะดำอยู่บนหุบเขาถูกไหม
ไม่อยู่ข้างล่างหุบเขาตายละไม่มีอะไรดอกมาให้เลยอ๋อได้ขนแกะสวยมาก ต่อไปเฮมจะฆ่าให้หมดที่มันขวางบ้าน
เทมห้ามเข้าหมูนะหมูหายาก
โอ้ไม่ทันละเกือบไปโอเคค่ะหนูก็จะขึ้นไปบนหุบเขาเหมือนตอนเมื่อวานนี้นะคะ ไม่มีพัมกิน
เฮ้ยเทมเปิลมาหาโลเลยโลเห็นปลาสีสีเลย
เราจะไม่เห็นหอย ว้าวแร่วิตรงนี้ฉันไป craft pickaxe ดีกว่าหนูจะไป craft pickaxe นะคะ
อ้าวว่าไงเทม
ไหน
โลเห็นเทมสีดำ
อ่ะฮะเห็นหอยละ โอเคค่ะหนูก็ถึงบ้านนะคะแล้วก็ไม่มี pickaxe ค่ะ โอ้ยฮะ
ความรักความเมตตา
จบกัน ไม่เป็นไร
เจ็บ มา เจ็บ
โอเคค่ะงั้นเดี๋ยววันนี้หนูจะมา
เยอะเยอะจักรเจี๊ยบ
รอ
จักรเจี๊ยบ
ค่ะหนูว่านะคะหนูก็จะ รอ Cello ครับรอ Cello ตัดไม้มาให้นะคะ ไม่มีใครเห็นค่ะนอกจากคนดูเห็นนะคะว่าหนูทำอะไรลงไป รันชี โอ้ลองด้วยหวังนะว่าคนดูจะได้ยินเสียงน้องน่ารักลองใหม่สิ ลองเร็วไม่เอาหวยเดี๋ยวคนดูงง
โอเค
รันลองสิ
ไอ้ตาลา ตรงมาม่าที่สุดยำยำ
โอ้ยเจ็บลัน
ตอน
โอ้
ร้านจะมา
ค่ะงั้นก็เดี๋ยวไปดูตอนที่ Cello เอาไม้ให้หนูกันเลยค่ะ อยู่ไหนอ่ะ
อยู่หน้าบ้านสีขาว
โอเคค่ะ ตอนนี้ Cello มาส่งไม้แล้วนะคะวู้ฮู้แต่เมื่อกี้หนูรอไม่ไหวนะคะ หนูก็เลยทำการตัดไม้ตรงนี้ไปนิดหน่อยนะคะ ก็แค่2ต้นนี่ค่ะ ค่ะก็เดี๋ยวหนูจะไปคราฟไม้ก่อนนะคะโช โอเคค่ะ ถึงกล่องคราฟแล้วนะคะ หนูก็จะคราฟให้ได้เยอะๆตุ๊ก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 แล้วก็ pickaxe หนึ่งค่ะ แล้วก็อันนี้หนึ่งแล้วก็ดาบหนึ่งค่ะ แล้วก็ ที่เหลือก็เป็นเรียกว่า บล็อกไม้ธรรมดาหมดเลยนะคะตุ๊ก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 พอก่อนนะคะ เก็บเอาไว้ทำอย่างอื่นค่ะ ค่ะ ก็เดี๋ยวมาเริ่มสร้างก่อนจะมืดกันแล้วค่ะ อุ้ยลืมไปนะคะ ว่าจะต้อง craft เป็นรั้ว โอเคค่ะ ก็เดี๋ยว
เดินค่ะสติ๊กล่ะ
โอเค ประมาณนี้
เกินล่ะ
เอ๊ะนี่ไง18อันตึ๊ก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 
เทมเราบอกว่าไง
ตึ๊ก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  ตึ๊ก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  ตึ๊ก โอเคค่ะหมดแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวไปวางรั้วกันเลยค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ หนูสร้างรั้วเสร็จเป็นอันที่เรียบร้อยแล้วค่ะวู้ ค่ะก็เดี๋ยว ตรงหลังบ้านที่เป็นหญ้าตรงนี้นะคะ หนูจะทำเป็นสวนค่ะ ส่วนตรงไม้ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นส่วนของตัวบ้านค่ะ ค่ะก็โหบ้านเปิดโล่งโชงเลยนะคะ แต่หนูก็ลืมเก็บ บล็อกไม้ไว้ เอ๊ะทำไมมันรู้สึกผุมันรั่วอ๋อใช่ไหม
ฝนตกเทม
ฮะค่ะหนูก็ลืมเก็บบล็อกไม้ไว้นะคะ
มันจะมีสัตว์ประหลาดมาเรารีบกลับบ้านกัน
มันเอาใหม่ไหมที่คุณคุยกับทุกคนอยู่นะลืมไปเลยค่ะ เอาใหม่นะคะ หนูก็ลืมเก็บบล็อกไม้ไว้นะคะ ก็เลย เดี๋ยวก็รอไม้จาก Cello อีกค่ะ เพราะเดี๋ยวหนูก็จะเอามา เอามาสร้างเป็นบันไดรอบบ้านเลยนะคะ โอเคหอย เอา ปิดประตูใส่ตัวเองอีกโอเคโยนไม้มาเลย
กำลังโยนให้อยู่
เห็นยำมัน
มีที่เรียนรู้สึกเหมือนเดิมเลยอะ ตีผมได้แบบคล่องแคล่ว
โอเคได้แค่15 อันแต่ไม่เป็นไร
มันค้าได้เยอะแล้วนอนละ
ใช่อ่ะฮะนอนได้แล้วเหรอ
ฉันเหนื่อย นอนได้แล้วเนี่ย
มันก็นอนนอนวู้ฮู้
เราเหนื่อยมาจากการตัดไม้ตั้ง15 อันโดยใช้มือเปล่า
โอ้เช้าแล้วนะคะ
อู้เช้าแล้วฝนยังตกอยู่โอ้ยอย่าตีดิลูกกินอาหารละ
ข้าวโพด สเกลิตัน
ไปฆ่าสิ
ไปฆ่าด้วยกันดิ ก็จะไปฆ่าจริงอะ ทำอะไรอ๋อ กินอาหารนี่เหรอ เอาครับต้นไม้เอ่ยใส่ต้นไม้เหรอ
มันใช้ได้ แค่2 อันเอง เรามีอีกตั้งเยอะ เนี่ย นะเทมอย่างเงี้ย
กินแค่หนึ่งอันไม่เห็นเป็นไรเลยค่ะมาตั้งสองอัน
ก็เทปโป้อะชอบตลอดเลยอ่ะห้ามตีโลนะเราจะตายอยู่แล้วเนี่ย เทมอ่ะชอบเย่งอ่ะตลอด
ค่ะเดี๋ยวหนูก็จะ ทำการเติมหน้าบ้านมาสัก2 บล็อกนะคะ เพื่อเวลาขึ้นก็จะง่ายค่ะ ก็วางไปเลยค่ะ ว้าวไข่ไก่ตกใจแกะจ้องหน้าอย่างโหด ค่ะเดี๋ยวหนูก็จะไปทำสวนกันนะคะเดี๋ยวเราจะไปทำสวนกันค่ะ ประมาณนี้นะคะ ทัดด้านี่นะคะก็คือสวนของหนูค่ะเดี๋ยวตรง แถบตรงที่หนูยืนอยู่ตรงเอ้า ให้ตายสิ ตรงนี้นะคะถึง ตรง
เดี๋ยวเราช่วย
ประมาณนี้นะคะก็จะเป็นหนูจะวางต้นไม้นะคะ เดี๋ยวเทมวางเอง
ส่วนหลังบ้านเรา
ประมาณนี้ค่ะอีกหนึ่งต้นแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวหนูก็จะไปคราฟสารเร่งโตก่อนนะคะ และที่เหลือก็อาจจะตกแต่งด้วยดอกไม้ต่างๆนะคะ
เรามีดอกไม้อยู่โลกอยากตกแต่ง แล้วเราตกแต่งเอง
โอเคหอย เทมจะเข้ามาเอาอะไรนะ
ถามท่านผู้ชมสิจะรู้ตกแต่ง
เร่งโตซึ่งเราก็มีกันเยอะแล้ว
ครับ หน้าข้าไว้ก่อน
ใช่ไง ไปดูอ้าวมัน
เจอปุ๊บ เราดูว่า
เก็บไม้ อุ้ยอันนี้ก็ยังเก็บได้ด้วย โอเคค่ะ หนูก็จะมาครับสารเร่งโตแล้วค่ะอันนี้ใช่สารเร่งโตใช่ไหมเนี่ย
ใช่
โอเค1 2 3 4 5ลงน้ำลงน้ำเร็วเร็วเร็วลงน้ำ
ไป ติดไฟติดไฟ
ไม่โฆษณาเร็ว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 กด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 มามามาเห็น
ช่วยเราก่อนสิเทม มาช่วยเราเทมนะมาช่วยเราเถอะเราไม่ไหวจริงๆเราโดน skeleton ยิงหลายครั้งจะเป็นจะตายอยู่แล้วโอ้ยมันยิงไกลมาก เหลือหัวใจเดียวเอง เทมเร็วๆกินอาหารด่วนเทมพูดไปฆ่าให้หน่อยนะ
เอาแล้วทำไมต้องไปเทมถามความสมัครใจเทมยัง
นะเทมพูดช่วยสามีตัวนะ เราจะเป็นจะตาย
ไม่นะสารเร่งโตหมดก็รอให้มันโตเองก็ได้ ก็ได้ก็ไปด้วยกันใจเย็นๆหน่อย หายใจเข้าไปด้วยกันกินอาหารเสร็จไปด้วยกัน
อ่ะฮะ แต่ห้ามขโมยนะ
ขโมยอะไรเทมยังไม่หิว
ก็ตอนทุกครั้งอะตอนที่โลกค้ามัน
มานี่มาสเกลิตัน มาสิมาสิไปดีกว่า มาเร็วเชน
รอแป๊บกินอาหารก่อนใจร้อนอ่ะ
เทมว่าเราต้องสร้าง
โอเคเก็บสติ๊กก่อน
ทุบตรงนี้นะคะแล้วหนูก็จะ วางบล็อกดินค่ะตรงนี้ด้วยค่ะ
ต้องเอาอะไรไปต่อสู้ดีอ่ะ ใช้นี่
สติ๊กก็ได้
ไม่นี่โลมี ของ
วางบล็อกดินนะคะและหนูก็จะ
ตั้ง ติดดอกไม้
ต้นไม้ดอกไม้ค่ะโอ้โหทำไมมันต้นเล็กอย่างนี้มันมากับต้นยามากกว่า ไม่เอาเทไม่ happy มันบอกเราอยู่ในกระถาง โอเค เดี๋ยวเทมเตรียมดาบปะพร้อมไปกันวู้ฮู้ทุกๆคนคะตอนนี้หนูก็กำลังจะไปสร้างสเกเอ่ยไปฆ่า skeleton นะคะ
โอ้ ว่าสร้าง skeleton เป็นด้วยเหรอเป็นยังไงน่ะ
โอ้โห จะเป็นได้ไง ตอนนี้มีทุ่งหญ้านะคะ หนูก็ต้องทำการหลบๆไปก่อนค่ะ
เอาต้องไป
ว้าว
skeleton มันยิงเราตาย
จริงอะ
จริงสิเนี่ยเห็นไหม
อย่างน้อยหัวใจก็เต็มแล้วมาหาเทมแล้วเทมกำลังจะมาค่ะ
โอ้ยโอ้ยจ้าจ้าจ้า
ช่วยด้วย
กำลังไปครับ ผมข้าเก่งมากนะที่จริงอ่ะ
โอ้โห
เฉย
เรียบร้อยมีท่านเจโป้อยู่
อือหือ รถบัสยา
เป็นไง ถ้าใครดูคลิปเทมทุกคนก็คิดว่าเทมเป็นซูเปอร์ฮีโร่ โอเคค่ะ ตอนนี้ ค่ะหนูก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้หนูด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
ค่ะหนู